เตือนแรงแม่นยางจะตาเห็นเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ให้ระวังสิ่งต่อไปนี้จะเกิดขึ้นกับตัวท่านสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับหมอปลายเตือนหนักแม่นอย่างกับตาเห็นในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีสามราศีที่ควรระมัดระวังในการเสี่ยงดวงซื้อหวยหรือการลงทุนเนื่องจากดวงชะตาในด้านนี้ไม่ค่อยเอื้ออำนวยนักได้แก่ราศีมังกรราศีสิงห์และราศีกันช่วงงอหวยออก สิบหก เมษายนดวงการเงินอยู่ในโซนมรณะดาวราหูลทำให้การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีความเสี่ยงสูงที่จะไม่ถูกควรระวังและพิจารณาให้ดี ราศีมังกร สิบห้า มกราคม ถึงสอง กุมภาพันธ์ การเงินและการลงทุน ปีนี้ชาวราศีมังกรมีโอกาสทางการเงินที่ดีแต่ควรระมัดระวังในการลงทุนหรือเสี่ยงโชคเพราะอาจไม่ได้ผลตอบแทนตามที่คาดหวังการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและการเก็บออมจะช่วยเสริมความมั่นคงทางการเงินได้ดีกว่า ราศีสิงห์ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ยี่สิบสาม สิงหาคม การเงินและการลงทุน ชาวราศีสิงห์ในปีนี้ควรระวังในการลงทุนและการตัดสินใจทางการเงินโดยเฉพาะในช่วงหลังเดือนมีนาคมการลงทุนในรูปแบบใหม่หรือการเสี่ยงโชคอาจไม่เป็นไปตามที่คาดหวังควรเน้นการรักษาสิ่งที่มีอยู่และ วางแผนการเงินอย่างรอบคอบ ราศีกัน ยี่สิบสี่ สิงหาคม ยี่สิบสาม กันยายน การเงินและการลงทุนสำหรับชาวราศีกันปีนี้การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงหรือการเสี่ยงโชคที่ไม่แน่นอนการวางแผนการเงินและการเก็บออมจะช่วยเสริมความมั่นคงทางการเงินได้ดีกว่า สรุปสรุปได้ว่าในในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า นี้ชาวราศีมังกรราศีสิงห์และราศีกันควรระมัดระวังในการเสี่ยงดวงซื้อหวยหรือการลงทุนเนื่องจากดวงชะตาในด้านนี้ไม่ค่อยเอื้ออำนวยนักการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและการเก็บออมจะช่วยเสริมความมั่นคงทางการเงินได้ดีกว่า